ครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ EGAT Learning Center นะครับ ทดสอบชาร์จ Type ทู อันนี้เป็นปลั๊ก Type ทู นะครับ ชาร์จกับรถ FOMM เราจะให้ดูข้างนอกนะครับ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องของ อี เอ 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 นะครับ ก็ที่เดียวกับที่พวกเซ็นทรัลนะครับ มันจะมีอยู่ว่าเราสามารถใช้บัตรชาร์จฟรีตัวเนี้ยร่วมกับสถานีไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมี Charge Now นะครับ แล้วก็ของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ของ EGAT นะครับ ซึ่งก็จะมีสถานีกระจายอยู่ค่อนข้างพอสมควรนะครับในประเทศ ก็มีหลาย ๆ ภาค อย่างเช่นต่างจังหวัดก็ยังมีให้เราไปใช้บริการได้นะครับ ก็อันนี้ผมเข้ามาใน EGAT Learning Center นะครับ เอารถ FOMM มาชาร์จนะครับ ให้ดู